สวัสดีครับ วันนี้พี่มารีวิว เนี่ย MTD นะครับ 01 ของคาบุโตะอะไรพี่แกะแล้วเนี่ย แกะมาก็ได้ playmat อะไรก็ตามนั้นนะครับ ตามที่แจ้งมาแต่ว่ามันมีข้อผิดพลาดในคลิปอย่างหนึ่งคือ พี่บอกว่ากาท็อกเนี่ยครับ แท็กนะกาแท็กได้อย่างละ3จริงๆมันได้อย่างละ4นะครับ จริงๆท้ายคลิปพี่ก็แก้ไว้แล้วแต่กลัวลูกน้องน้องๆเขาปิดก่อนแล้วบอกโอ้ยนี่ข้อมูลแม่งมั่วว่ะอย่างละ4นะครับ พี่ลืมแกะไปกล่องหนึ่งพี่ลืมแกะไปอันหนึ่งเลยไปคุยดูโอเคใช่จริงๆด้วย ก็จะได้ทั้งหมด48ใบบอก ใบนิดๆ secret ไม่กินการ์ดหลังกล่องนะ พวกนี้อย่างละ4แต่ secret ได้อย่างละกี่ใบไม่รู้ไปดูเอง secret มีกี่แบบไม่รู้ไปบอกไม่บอกไปดูเองไปแล้วครับ ชมให้สนุกไปเร็ว สวัสดีครับพัมบรัมพัมพามวันนี้วันพุธที่
17
17 กันยายน
เย็น
ปี68นะครับ
โอ้โห
โอ้โหนี่แวนการ์ดภาคดีมีคาบุโตะโอโอโอออกกล่องละ
250 ว้าว
250 ตอนนี้ออกคาบุโตะกันนะ เดี๋ยวอีกสักเดือนจะออกเป็นบิว
อือหือ
แล้วก็วันเดียวกันมีอะไรออกบอล
BFO เอ้ย BFONN01
ไม่แน่ BFONN ก็ค
เออื
อ
โอได
Overdrive บวกด้วย ND อยู่รวมอยู่ในก้อนเดียวกัน
อ่า
เดี๋ยวพี่ค่อยรีวิวอะไรเขาว่ากันอันนี้จะระเบิดตั้นเอาออกไปก่อน เดี๋ยวจะระเบิดตั้นคาบุโตะนะครับว่า หลังกล่องเนี่ยมีอะไรฉงนสับสนกันมานานแล้วก็ไม่บอกด้วย
อือหือ
อันนี้พี่เห็นไหมพี่แกะไว้เหลืออันนึง
อ่า
คืออันเนี้ยพี่จะให้ดูว่าแกะยังไง
เออ
แล้วก็คนที่ซื้อไม่จุ่มไปนะ จะได้อะไรบ้างพี่จะบอกด้วย คนที่ซื้อไม่จุ่มเนี่ยพี่จะเอาแค่หลังกล่องที่เป็นฟอยล์เนี่ยออกเท่านั้นนะครับ ที่เหลือก็จะได้กล่องแบบนี้ นี่ดู กล่องละ250ครับ กล่องเดียวมันเป็นเล่นได้เลยนะมันเป็น TD นะครับ จริงๆแล้วเนี่ย เป็น TD
ว้าว
3 TD แล้ววะ4
สี่แล้วก็มีผสม
ผสมตัวอนาคตมาด้วย
ของเสริมของเสริม
นี่เลยขั้นแรกเลยนะครับ210แกะมาได้กล่องตัวนี้สวยงามนะครับ
เดี๋ยวนะ
แล้วก็เป็น
อย่าบอกนะว่า เฮ้ย
เป็นฟอร์มมึงเห็นแล้วเนี่ยอย่ามามั่ว อย่ามาฟอร์ม
<laughs> เราแกะเลยเลย
แกะเป็นนักเกียร์แล้วเนี่ย
เฮ้ยโอ
บอกเลย้ว่าคนที่ซื้อไม่จุ่มนะครับ
โอ
จะได้ตัวนี้ไปด้วย
้
และคนที่ซื้อจุ่มก็จะได้ด้วย คือในประกอบในกล่องประกอบด้วยนี่
อย่างเท่
เห็นไหม
โอ
แม่งห้ลายว่ะเที่ยวนี้มันน่าจะทำอันนี้ขายเลยนะสิ้นเรื่องสิ้นราว
เออ
สงสัยต้องซื้อลิขสิทธิ์จะได้ playmat กระดาษนะแม้มันจะเป็นกระดาษกากๆอ่อนๆแต่ว่าสวยครับ บอกเลยว่าสวย
ปกติเราวางทิ้งบ้างอะไรบ้างนะ
โอ้โยนทิ้งเลยไม่ได้วางทิ้งครับไม่อะไรบ้างแล้วกูโยนทิ้งอันนี้ทิ้งไม่ได้แล้วต้องให้ลูกค้า
โอ้โห
ตอนนี้นะครับ มัน ข้างในเป็นกล่องพลาสติกนะครับเห็นไหม
อืมอันนี้พื้นที่อะ
คราวนี้มันไม่ได้กากบาทละเมื่อกี้แกะดูเนี่ยธรรมดานะมันต้องกากบาท ปุ๊บเดี๋ยวแกะให้ดูเลยดีกว่า มันต้องแกะด้านนี้ใช่ไหมเนี่ยพี่แกะไปสองน้ำมันเลย หลังกล่องพี่ยังไม่ได้ดูเลยนะนี่คือแบบสดๆเลยต้องรีบทำแล้วรีบไปแพ็คต่ออันนี้ตัดสินใจทำก่อนแม่มลดเพราะว่าคนอยากรู้มากแล้วบริษัทก็ไม่ยอมบอกเดี๋ยวเสร็จแล้วพี่จะอัพเลย นี่ครับ ปกติจะมีไขว้เป็นกากบาทนะครับแต่ว่ามันไม่ไขว้แล้วมันเป็นอันเดียว
อ่าครับผม
ข้างหลังก็จะมีนี่
อ๋อมีแผ่นรอง
โฆษณา ที่เหลือก็จะเป็นจุ่มหลังกล่อง2ใบ เดี๋ยวพี่จะแกะให้ดู ระเบิดตั้นนะ
ตื่นเต้นว่ะ
อันนี้มึงไว้ไหนวะ
วางนี่เก็บ
มึงจัดการเก็บดิ
ไว้
เดี๋ยวคนซื้อไม่จุ่มนะจะได้ไปหมดเลยเว้นแค่ฟอยล์หลังกล่อง เราจะเริ่มจากข้างล่างเลย
ข้างล่าง
สดๆนะ เราไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะบอกตรงๆเลยตอนนี้ ว่ามันอะไรยังไง2ใบอย่างที่บอกใบแรกจะเป็นใบโฆษณานะครับ ใบแรกเป็นใบโฆษณาการการ์ดเสียคราวนี้เราไม่ต้องไปตวัดตึ๊บตึ๊บตึ๊บแล้วไม่ต้องละดีเหมือนกันเดี๋ยวบางทีเด็กแม่งไปตวัดคัตเตอร์เสียหมดคัตเตอร์โดนอ้าว
โอ้ยมอเตอร์ไซค์
เฮ้ย มอเตอร์ไซค์ห่างมอเตอร์ไซค์ห่าง
เฮ้ยเดี๋ยวนะผมขอดูความนูนมันพี่ผม เหมือนมันจะฉลับเฉียงเฉียงว่ะ
ขอพี่จับหน่อยนะ บอลเราลิ้นเลียเหมือนเดิมดิ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยมันฉลับรอบนี้มันฉลับเฉียงว่ะ
ฉลับบอกว่าฉลับไงวะ
ปกติมันเป็นตั้งๆไงที่เคยเห็นรุ่นก่อนเนี่ยตอนนี้มัน มันปาดมันปาด
โอ้โหแม่งทำสวยจริงว่ะครั้งนี้
โอ้ย
จะเป็นสีเขียวนะครับบอกเลย อันนี้ใช้เวลานิดนึงแต่ละใบ
อุ้ย
อันนี้ตัวแล้วเนี่ยแท็ก
ไอ้นี่กระแทก
หมัด มาระเบิด
ล่างไอ้นี่ล่าง
รางตะโปดเหรอ
ล่างไอ้ล่างก่อน
อันนี้มีในกล่องไหมว่ามึงจำได้ไหม
แคทออฟ ตัวเนี้ย
จำได้ว่าที่เราทำข้อมูลกันไว้
<laughs> บอกเลยว่าจำไม่ได้แล้ว
ไม่รู้ใช่ไหมเอาละมึง
ตอนนี้จำไม่ได้ละ
มีกี่แบบวะบอลรู้ไหม จำไม่ได้เหมือนกันนะเอาละปะ
จำไม่ได้ละโอ้ย
อันไหนทำแล้วก็จำได้มา ต่อไปนะครับ อันนี้คือแบบว่าไม่รู้จริงๆน้องๆผู้ชมก็อยากจะรู้แหละพี่ว่านะ
โอ้โหแต่สวย
เฮ้ยนี่มันเป็นสีทองวะ
โอเวอร์ฮะ โอเวอร์
อย่าบอกนะว่ามันออกน้อยเนี่ยแม่งดูดิสวยนะ
อืม
คือฟอยล์เนี่ยเขาจะทำแบบเรียบครับเรียบไหม เรียบนะ
เรียบเหรอ
เขาทำแบบเรียบ
ขอสัมผัส
แต่ว่าตัวนี้นูนตัวหนังสือจะนูน อ๋อตัวนี้ นูน
ไฟนูน
ถ้าเป็นตัวปั๊มทองปั๊มอะไรพวกนี้จะนูน
เฮ้ย สองตัวนี้นูนทั้งคู่เลย
กับตัวหนังสือ ตัวนี้เรียบ
สอง
ตัวนี้เรียบสนิทดูสิ Here we go Casino
เอ้ยคนละภาคกันพี่
คาเมนไรเดอร์คาบูโต
อ๋อต่อกันได้ต่อเพลงต่อกันได้
อ๋อว่ากูเปลี่ยนคาบูโตจริงมันอากิโตะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อ๋อตัวนี้ระดับ TDR ตัวที่เรียบ
อ๋อแล้วแต่ระดับใช่ไหมนั่นระดับอะไรดูดิ
ส่วนตัวที่นูนเป็นระดับ SP ครับ
รถไฟเป็น SP ไอ้รถ
มอ
มอไซค์ห่างแล้วนู่นนะ
ไซค์ อันนี้ก็
ระดับอะไร
SP SP
SP ใช่ไหมอ๋อมีหลายระดับ
ใช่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 
ตัวนี้ก็ SP ดิ
ใช่โอ้ย
นี่ตัวอะไรซอสป่ะ
แมงปองแมงปองซาซอสซาซอส
แมงป่องเนี่ยซอสใช่ไหม skill ยังไม่อ่านนะเดี๋ยวไปดูตรงที่วิวนะครับ โอ้โหดูดิ มึงยุ่งอะไรกับกูเนี่ย
โอ้ยเอ้ยนูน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 
หมุนนี่นูน
SP โอ้ย
ตัวหนังสือมันจะนูนนะตัวทองทองเนี่ย ไม่เชื่อเดี๋ยวลิ้นเลียได้เลยนะครับ สังเกตพี่วางแรงเนี่ยแต่ไม่เป็นไรมันเป็น playmat แล้วเป็นกำมะหยี่แล้ววางเนี่ยเห็นบอกพี่เคยโดนว่าพี่ปูนไม่วางการ์ดแรงจังคือถ้าวางเป็นใบอย่างนี้จะไม่เป็นไรนะครับแรงต้านมันจะอยู่มันยังไงก็ไม่พังแต่ถ้าเกิดวางมุมเนี่ยหลับนะครับพี่เป็นคนรักษาการ์ดแน่นอนจริงๆไม่จำเป็นพี่ไม่จับหน้าการ์ดแต่ว่าต้องตัวนี้ต้องจับเพื่อให้ลูกค้ารู้ว่ามันนูนหรือไม่นูนนะครับเอาต่อไปมันช้าหน่อยนะพี่ไปช้าๆเลยเพราะว่าแต่ละตัวแม่งใหม่กิ๊บเลยอ่ะตัวซ้ำเนี่ยวางไปไม่คุย
ซ้ำละมีซ้ำละ กลับไปเลย
นี่
นี่เอ้ย้
ดบี
เฮ้ย
กูจะตะโกนทำไมวะกูลืมไมค์อยู่กับพี่
โอ้โหมันเท่ไปเลย
ตอนนี้ไมค์คนละตัวเราพูดเบาหน่อยแล้วกันนะ
SP เนี่ยดู
SP ใช่ไหม
SP ไฟนู้นนะเราดูความนูน
โอ้ย คือบอกเลยแม่ง มันอลามอลามว่ะ ว้าววับอะ
โอ้โหถ้าใครจัดฟูหรูนี่มันจะแสบตาขนาดไหนวะ
เฮ้ย ใครจะฟูหรูวะมึงซื้อไว้ว่าชุดเนี้ย
ตันเดียว
ตั้นเดียวมึงใช้คำว่าตั้นเดียว ขอให้แม่งซื้อ4ตั้นนะใบสีเขียนออกตั้นละใบละมึง ไอ้อันนี้เป็น
อันนี้น่าจะตัวเริ่มตัวเริ่มจริงด้วย
ตัวเริ่มไม่ใช่ SP
อ๋อเป็นไฟเรียบไฟเรียบ
ไปเรียบไปเรียบเฮ้ยแต่มันสวยว่ะเฮ้ยมันเน้นทองทองนี่อลามว่ะ
โอ้แสบตาว่ะ
อะไรวะอันนี้แกะไปยังกูลืมละเอาต่อไปต่อไป
คู่ต่อสู้แสบ แก่แล้วแก่แล้วแก่แล้ว
โอ้ยแล้วแบบแม่งยังไม่
ยังไม่
แบบมันเยอะมันไม่มีที่วางแล้วเนี่ยอย่าเยอะมากดิ
อะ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 
เฮ้ยตัวนี้ secret ป่าวะ
เดี๋ยวนะขออ่านขอบล่างหน่อย
ดู secret ป่ะ
SP ครับ SP
ไม่ให้ดูตัวอะไร SP secret ป่ะตัวนี้ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ตัวข้ามเวลาป่ะตัวนี้
อืมไม่ก็ไม่ขั้นเวลานะ
SP นะครับข้ามไม่ได้ขั้น
เอาข้าม
ข้ามมาจากข้างนอกมันมีอยู่2 ใบใช่ไหม
ตอนนี้ไม่ตอนนี้คือ N ปิก
อ๋อเอ็นปิกเอ้าเอ็นปิกตอนนี้ในเว็บหมดพอดีเลย
ยี่ ยังมีอยู่หน่อยหน่อยยังมี
แล้วที่อะไรหมดวะ
ไอ
ไอพิษไอพิษ
ไอพิษ
ไอถ้าเล่นแล้วก็ไอพิกไม่ใช่
หัวมั่ว
นี่ครับสีเขียวมาเลยนะครับนี่สีเขียวของแท้นี่ดาบ เป็น SP นะครับนูนมาเลย
โห
แม่งสวยว่ะ
มี
ไอ้นี่มันดาบล่างสุดยอดคาบุโตะใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่ดาบที่มันประก
ไอ้
อบแมลงเสียบเสียบเข้าไปด้วยกัน
ไปจกของคนอื่นมารวม กูแก่ไว้กูเริ่มลืมละคุยนานแล้วลืมอ่ะยังเว้ย อ้าวซ้ำไม่ต้องคุย
เฮ้ยเอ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 ้ยเดี๋ยวนะ
อะไรวะ แบบเอ้ยคาบุโตะตัวไหนตัวเดิม
เอาตัวเดิมตัวเดิมตัวเดิม นี่ไอเขียวไอเขียวตัวเดิม
ไหน เอามาซ้ำกันเหรอ คืออะไรกูเขียวตัวเดิมชื่อ
ตัวเขียวในมืออีกข้างผม
กูรู้แล้วเขียวซ้ำ นี่
ครับตัวนี้อะไรเนี่ย ตัวนี้ฟอยเรียบฮะเป็น TDR
เฮ้ยอ้าวไฟเรียบ แบบรัก
ความ full art ดูวัดไม่ได้นะ
อ้าวแล้วกูจะวางไงวะเนี่ย
แต่วัดที่ความเรียบ
เอาไปอะไรแกะแล้วออกดีกว่า แกะแล้วออกไปเลยเดี๋ยวมันไม่มีที่วาง
โอเค โหแบบเยอะมากนะ
เอาเป็นว่า24อ่ะ แบบแม่งเยอะ ปุ๊บเอาซ้ำไปไม่ต้องคุยบอลเลี้ยง
โอเค
ปุ๊บเอาซ้ำไม่ต้องคุยเอาพอกูขยับที่นึกว่าที่ไม่พอหมดแล้วใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยยัง
อย่าบอกนะไอ้อันนี้กวางยังวะ
ไอ้นี่ยังไม่ออกมาเลยอ่ะ
ไม่ออกไง secret ไม่ออกทุกตั้นไงเฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห
มาแล้วนี่
อุ้ย
โอ้โหสีแดงแป๊ดเลยมึงแต่เป็นสีเขียวนะ
โอ้ยตรง
สวยไหม
ดำดิ่ง
แม่งโคตรสวยอะ
ดำลึกมาก
นี่น่าจะใบเดียวทั้งตันนะอย่างมากก็ อ่ะใบนี้ก่อน อีกใบนึงกูยังไม่ดูเลยกูลืมเลย เอาจำไปอยากฟังช้ำช้ำไป กูละเสียวล้นใช่ไหมหลอกกูเนี่ยเฮียม ปึ๊บ
กระแทก
ตัวใหม่ไหม ตัวเก่านู่นวางนู่น
กระแทก
เอาตัวเก่าเว้ยแหม
SP โอ้อย่างน้อย เอ็นปิกก็ได้น่าจะครบสี่แล้ว เอาขอสามละ
ปึ๊บ
เอ้ย
ซ้ำไหม
ไม่ซ้ำไม่ซ้ำ
กี้
ไม่ใช่ไม่ใช่คน
ถ้าเปรียบเทียบก็กี้กี้ของฝั่ง
เอ้ยไอ้นี่มันอยู่ฝั่ง
คนไง
ฝั่งคนนะอ๋อ
แต่ไม่ร้องไม่ร้องอ่ะดูที่สวยไหม SP ป่ะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยแม่งยัง SP เลยอะ
เซ็กทูเปอร์
มึงจะดึงไปทำไมเนี่ย
เดี๋ยวก้ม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 มาดูเอง
บอลแม่งเอ้า บอลแม่งก้มดูมันอยากจับมากเลยนะพี่แม่งจับแล้วเดี๋ยวแกล้งแม่งดีกว่า
โอ้โห
เอาซ้ำวางไป
กระแทกอีกแล้ว มาสค์ไรเดอร์กระแทก
เฮ้ยคลิปนี้นานนิดนึงนะเพราะว่าตัวใหม่แม้แต่ พวกพี่ยังไม่รู้เลยอ่ะอันนี้ใช่ละเดี๋ยวเราหยิบ
โอเคเห็นหน้าเห็นหัว
อันนี้หยิบแล้วเดี๋ยวแยกไว้ กูว่ากองทัพแม่งเลยนะ เดี๋ยวงง มาเห็นหัวไม่เห็นหาง
นี่หาเซ็กทูเปอร์
ดึงไหม อันไหนไม่จำเป็นแล้วไม่ต้องทุนนะเออปั๊บ
มอไซค์
มอไซค์มอเตอร์ไซค์ห่าง
อยากเป็นมอไซค์รับจ้าง
พี่เสกมานะครับ ย้ายข้างดีกว่าเอ้ย
คาบูโตะ
ซ้ำ มา3 4 5 11แบบแล้ว
อ๋อเดี๋ยวนะ เราเพิ่งยังนึกได้ว่าตัวหน้ากล่อง เป็น SP ครับ
หน้ากล่อง SP เฮ้ยมันได้แบบระบายป่าวะฟอยอ่ะไม่ใช่ใช่ไหม
<laughs> ฟอยใบเดียวใบเดียวใช่
ได้ใบเดียวเนี่ย
หน้ากล่องเหมือน SP
อ่ะเก็บ มันไม่เหมือนชุดไอตัว SS03 นะไอ ชา เน็กเตดนะเน็กตัวหัวเขตแต่ SS03 เนี่ยฟอยล้วนไอฟอยอย่างระบาย
ใช่ฟอย ไอ้นี่
หยิบดิหยิบซ้ำแล้วหยิบเลยหยิบขอบดิมึงอย่าหยิบอย่างนี้ดิ เอาซ้ำไป
ครับ
เอานี่จับแล้วมาไว้นั้นความแม่นลด ความไว้นี่เวลาจัดพี่จะเอาหน้าเจอหน้านะครับมันจะได้ไม่เสียอ่ะไม่ความดีกว่า ไม่วางไม่ก่อนเนี่ยวางไกลๆไป
นี่ครับ
เฮ้ยหมดลิ้นแล้วเหรอ11แบบเหรอ13แบบดิ secret สงสัยจะอ้าวมาแล้ว
อ๋อตัวนี้แหละไม่ซ้ำ
นี่เลย
เดี๋ยวนะ อันนี้
secret ปลอมมันขึ้นว่า secret ป่าวะ
นะ
มึงจะหยิบทำไมแล้วกูจะให้ลูกค้าดูก่อนไอ้เรียบอ่ะ
จะ ไม่ความ เรียบอันนี้เรียบ
เอาเรียบ เอาไปโอ้แต่แม่งสวย
รู้สึกถ้าจะไม่ผิดไอเนี้ย SP มันจะอยู่
เขาเรียกว่าฟอยล์แบบรังผึ้งหรือเปล่า
ในกล่อง
อะไร SP อยู่ในกล่องคืออะไร
ไอมันมีสองตัวที่ SP มันอย่างคาบูโตะ SP เป็นหน้าอุ้ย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 
โอ้ ตัว คงไม่ใช่ secret นะ กูจำไม่ได้ว่าตัวไหน secret ไว้บอล
ตัวนี้สิโร
มึงก็หยิบกูไปจัง
จะดู
มึงจะหยิบไปทำไม
เดี๋ยวนะจะดู
กูจะให้คนดูก่อนไอ้บอลนี่มันหักแม่ง200
มันเขียนว่าเขียน ว่า SP เหรอ
SP ใช่ไหม
SP
มันขึ้น secret แปลว่าถ้าเกิดเป็นตัว secret ที่มันออกตั้นระบายอ่ะตอนนี้ตัวไหนตั้นระบายวะ
น่าจะไอ้นี่แหละ
อันนี้เห็นไหมเขียนว่าอะไร
ใช่
SP เหรอ
เขียนว่า SEC เลย Secret
เอา secret เลยใช่ป่ะ
ตัวนี้ Secret เลยตัวนี้
ซ้ำ
SP
รับไป อย่าบอกว่าตั้นระบายบอกเลย พี่บอกเลย secret ตั้นระบายแพงโคตรๆบอกเลย แม่งใครจะไปเปิดหาวะเนี่ย
ดาวอ่ะ
ดาบถึงไป เอาซ้ำไป
เดอะบี
เอานี่มาอยู่นี่ได้ไงหลุดเฟรม นี่
กระแทก
ปึ๊บ
มอไซค์
ตัวอย่างอย่างละสี่หมดเว้น secret กูว่า
น่าจะใช่
ใจร้ายว่าให้2 ใบเอง นี่เราต้องซื้อกันกี่ตั้นวะที่เอาเนี่ย โอ้โหแม่งอ้าว
อ้าว
อันนี้ตัวข้ามอนาคตใช่ไหม
เป็นปีกครับ <laughs> ก็คือพี่เขียว
อ้าว
พี่เขียวร่าง secret
โอ้แต่ก็ดีเอามาใช้ secret ป่ะเนี่ย
Secret ครับตอนนี้
เข็ดไหม
เข็ดเลย secret stick ใครทันมั่ง
โอ้โหสวยไหมดูดิโอ้ยเขียวปั๊บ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 
โอ้โห
ตามันช่างแสบเหลือเกิน มันช่างจ้าเหลือเกินหมอ กูจะตะโกนทำไม จะวันนี้ secret วันนี้คู่กัน
ป้าบป้าบ
นี่เขารักอะไรตั๊กแตนเนี่ยฮะไอ้ตวงลืมดูเลย
เดบี
The B เอ้าตอนเป็น secret มันมีอีกว่ะ
ฮะ อย่าบอกนะว่า
เอ้าแล้วมัน secret อยู่ตรงไหนใบหนึ่งวะ
<laughs> เราดูนะ
เอาเดี๋ยวต้องหา เฉียมเอ้ย secret ไม่กินการ์ดเว้ย
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้วมึ งว่างมึงหาไปบอล
โอ้แล้ว
มาด้านนี้ อะไรกันเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ละ เริ่มตั้งแต่ secret ออกประมาณไหนวะ
น่าจะกลางๆหน่อย
มึงหาไปเอา secret ไม่กินหลังการ์ดเว้ย ไอเราก็ไม่ รอบคอบเลย
ใครจะไปคิด
ให้รู้มันแถม 3ตัวนี้
นี่เธอ
นี่อยู่กับ secret
กระแทกกระแทก
ไม่เกือบแล้ว
อี คนละล่างล่างนี้อยู่นู่น
อ้าวเหรอ
มาเลยนะกระแทก
ชัวร์แล้วไอ้บอล เก็บ secret ออก ไตละบั้น
ตั้นละใบ
เลี้ยงไป
แต่ว่าโอ้
แล้วถ้ากูอยากได้ secret 4 ใบทำไงวะ
<laughs> สี่ตัน
อย่าบ้าเลยให้กูซื้อ4ตันกูไปหาเสื้อดีกว่าเฮ้ยเอาเก่าเก่าโอเค
ตัวที่ดูทรงแล้วน่าจะเกินสี่ก็จะมีโอเวอร์
โอเวอร์เลยนะให้กูใช้ใบเดียวแล้วให้กูมาเยอะแยะ โอเวอร์กูใช้แค่ใบเดียวก็พอ เอาละครบละ เดี๋ยว พี่จะสรุปให้ดูแล้วกันว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวขอข้ามไปเลยแป๊บหนึ่ง มาพี่สรุปให้ละ ก็คือ เอามือ จับดิ ไม่ต้องชูเราให้ดูไปแล้วตั้งแต่ต้นคลิปแล้วเราแค่บอก เป็นไง
ตัวเริ่ม
ให้มาใหม่เยอะแยะ กูใช้4 ใบแล้วใช่ไหม มันไม่เท่าไหร่เดี๋ยวดูโอเวอร์กูตัวเริ่มให้มา4 ใบนะครับต่อไป
ครับ
อาวุธ
อาวุธ
เกรด0 มันเป็นอะไร trig หรือว่าเป็นอะไรวะดูดิ
เป็นออเดอร์เป็นออเดอร์
เป็นออเดอร์ให้มา4ใบก็รับได้ตัวเริ่มรับไม่ได้
ผมอยากเห็นสัตว์ป่า
มึงลดไปเถอะอันเนี้ย
ไอ้นี่อะไรเนี่ยไอไลทาตัวนั่นมันเป็นช้าง เคยเป็นช้างมาก่อน
ไม่เดี๋ยวเราไปรีวิวให้ว่าตัวไหนมาจากไหนอะไรยังไงต่อไป4ใบใช่ไหม
สี่ใบครับ
เอ้าทำไมตัวนี้3ใบวะ
นั่นสิจะไปตัวที่สาม
แล้วให้กูทำไม4ใบเนี่ยฮะเค ตัวนี้เป็น อะไรวะเนี่ยดาบเหรอ
มอไซค์ล่
อ๋อมอไซค์อะไรวะ อ๋อกูจำไม่ได้มอเตอร์ไซค์ห่าง
างที่
4ใบนะครับ
ครับ
พี่ยังไม่รู้เลยว่าอะไรคืออะไรยังไม่ดูเลยเดี๋ยวเข้าไปดูร้านตอนรีวิวเนี่ย
โอ
เอามาใหม่
โอเวอร์สี่ใบ
4ใบมาทำอะไร มาขายเหรอ ต่อไป
ไอ้นี่
นี่ secret เดี๋ยว secret เราค่อยว่ากันต่อไป The B 4ใบ
ไอ้ฮอปเปอร์
4ใบ
สี่ใบ
ซอส 4ใบนี่คาปูโต4ใบแล้วก็เอา
กระแทกเนี่ย
กระแทกเข้าไป3 ใบ
กระแทกแค่สาม
เอ้า มึงเป็นแรขนาดนั้นเลยเหรอให้กู3ใบเนี่ยต่อไปนี่เลยให้ดู
เออ
secret อีกทีตั้นละใบนะครับย้ำนะครับว่าตั้นละใบ
เอาไปจริงๆโอ
ตั้นละใบครับ
้
เดี๋ยวขอเงยนิดนึง
อืม
นี่ เอามาวะหนึ่งมา เอ๊ะทำไมไฟไม่จับวะ เฮ้ย เอามา2ใบเลยมา เขียวก็สวยเลยตัวนี้
เอ็นเป็ก
มันคือเอ็นปิกนะครับเอาไปใช้เว็บไม่ใช่เอาไปเล่นเด็กธรรมดาได้นะครับเอ๊ะ
ใส่ skin นี่ ใส่ skin แล้วส่งพลัง
เดี๋ยว ขยับหน่อยสิ นี่
ระหว่างนี้เดี๋ยวขอ
มาแล้วไฟมาแล้วพี่เปลี่ยนตำแหน่งเมื่อกี้นี้ เราจะได้เห็นมุมการสะท้อนของมันนะเขาทำลายไหนโอเค เราสรุปเลยดีกว่าป่ะกล่องละเท่าไหร่250นะ เดี๋ยวอัพเลยแล้วก็ ปกค่อยทำทีหลังอ้าวไม่ได้เอากล่องมาวางเลยแถวนี้เลยแกะไปเรียบร้อยอันนี้ครับ250นะครับ เอามาพร้อมกับวันนี้มีบัดดี้ไฟด้วยไปไหนแล้ววะ
พอดีไฟ
มึงเอาไปไว้ไหนเนี่ย
เออ
อย่าลืมนะครับวันนี้นะครับ จะอุดหนุนพี่ได้นะครับตามช่องทางธรรมชาติ
เฮ้ย
ไม่ใช่ดิตามช่องทางออนไลน์ของพี่ทุกทางทางใต้คลิปนะครับ ใต้คลิปพี่จะมี ทุกที่เลย มี Shopee Lazada TikTok ที่เพจพี่นะครับ LINE พี่ก็ทิ้ง LINE ID ไว้เบอร์โทรก็ยังพอจะมี แต่ว่าใครที่โทรเข้ามาเพจพี่พี่จะไม่รับนะครับอย่าโทรเข้าเพจพี่นะครับขอร้องนะครับเพราะว่ามันติดทุก ID ทุกเครื่องเลยอะทุกเครื่องพี่โอเคไปละบ๊ายบายไปกับ secret เดี๋ยวเรารีวิวด้วย อ่ะขออภัยครับ พี่ลืมแกะอันหนึ่ง
ครบแล้ว
นี่
การแท็กไม่ด้วนแล้ว
<coughs> อย่างละสี่อย่าไปโทษเคเคเขาโทษพอพอแล้วกันพีพีโทษพี่พงษ์
การแท็ก
เอาแก้ไขหน่อยนะ นี่อย่างละสี่นะไม่ใช่อย่างละสามนะครับขออภัยเดี๋ยวแก้ที่ปกนะ ตัวนี้อย่างละสี่นะไม่ใช่สามต้องดูที่ท้ายคลิปบอกเลยที่ปกโอเคไปของกินนะครับบ๊ายบาย